เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับบอลไทยเช้านี้ เจาะสี่เหตุผลทำไมเวียดนามเป็นชาติเดียวที่อยากจะแข่งซูซูกิคัพในปีนี้ โดยทีมข่าวได้รับการวิเคราะห์นะผมเหตุผลนะฮะสี่เหตุผลเพราะอะไรทีมชาติเวียดนามจึงเป็นทีมชาติเดียวในอาเซียนที่อยากจะให้การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ นะฮะแข่งขันในปีนี้ขณะที่ชาติอื่นๆอยากจะให้เลื่อนไปเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยข้อที่หนึ่งนะผมฟอร์มกำลังพีคนั่นไงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเวียดนามยุคของปาร์คฮังซอนั้นคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนด้วยการเป็นเบอร์หนึ่งในตารางคะแนนและเป็นแชมป์เก่าในรายการนี้อีกทั้งขุมกำลังผู้เล่นในขณะนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบดังนั้นหากเวียดนามต้องการเป็นแชมป์รายการนี้อีกสมัยการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ก็ควรจัดการแข่งขันตามเดิมนะฮะเพราะหากเลื่อนการแข่งขันเป็นปีหน้าจะทำให้แผนการเตรียมทีมของเวียดนามนั้นสู่แชมป์อาเซียนอีกสมัยอาจจะต้องปรับกันยกใหญ่เหมือนกันนอกจากนั้นเวียดนามคาดการณ์ไปแล้วว่าพวกเขาน่าจะการันตีพื้นที่ในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียในเดือนพฤศจิกายนนี้ดังนั้นหากฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ แข่งขันอย่างต่อเนื่องจากรายการนี้ก็น่าจะทำให้พวกเขาสามารถต่อยอดความมั่นใจฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนต่อได้ทันที ต่อมาข้อที่สอง ชาติอื่นๆต้องโฟกัสบอลลีก หากการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนตามเดิมนะฮะทีมคู่แข่งสำคัญของเวียดนามจะเจอปัญหาทับซ้อนในเกมลีกอย่างปฏิเสธไม่ได้เช่นไทยที่ประกาศชัดเจนมาว่าจะไม่หยุดพักการแข่งขันในฟุตบอลรายการนี้มาเลเซียที่ยังไม่ได้ข้อสรุปวันจากการแข่งขันลีกอินโดนีเซียที่เริ่มการแข่งขันอีกครั้งในช่วงเดือนตุลาคมนั่นจึงเป็นเหตุผลที่หากฟุตบอลลีกของประเทศเหล่านี้ยังดำเนินการต่อไปนักเตะตัวหลักของชาติต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่ถูกปล่อยตัวมารับใช้ทีมชาติเพราะรายการนี้ไม่อยู่ในปฏิทินฟีฟ่าเดย์ทำให้ทีมชาติเวียดนามที่วางโปรแกรมลีกให้กับฟุตบอลรายการนี้มาตั้งแต่ต้นนะฮะจะได้เปรียบที่สุดในสถานการณ์นี้เช่นกัน ต่อมาข้อที่สามก็คือกระหายอยากจะได้แชมป์โดยการนี้เวียดนามถือเป็นชาติที่ให้ความสำคัญกับฟุตบอลระดับอาชีพทุกครั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นซีเกมหรือว่าซูซูกิคัพสังเกตจากจำนวนแฟนฟุตบอลและการนำเสนอข่าวจากสื่อมวลชนเนื่องจากในอดีตที่ผ่านมาน้อยครั้งที่เวียดนามจะก้าวขึ้นมาสู่บัลลังก์อันดับที่หนึ่งในย่านนี้ แต่วันนี้เวียดนามนะฮะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนเต็มตัวแล้วทำให้แฟนบอลฟุตบอลของประเทศของเขาต่างคาดหวังให้กับทีมพวกเขาคว้าแชมป์มาครองได้อีกครั้ง ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมทีมชาติเวียดนามจึงแสดงความต้องการอยากจะคว้าแชมป์ในรายการนี้ให้ได้เนื่องจากเหตุผลที่แฟนๆเองก็คาดหวังที่จะให้เวียดนามนั้นครองเบอร์หนึ่งของอาเซียนอีกหนึ่งสมัยและพวกเขาก็ไม่ต้องการให้การฉลองแชมป์เลื่อนไปเป็นปีหน้านำมาซึ่งความกระหายของนักเตะเวียดนามที่ถ้าเลื่อนไปเป็นปีหน้าไม่แน่ใจว่าความกระหายนี้จะลดลงหรือไม่ และข้อสุดท้ายนะผมข้อที่สี่นะฮะสถานการณ์โควิดดีกว่าชาติอื่นๆเขาเป็นปัจจัยที่สำคัญเป็นอย่างมากในสถานการณ์เช่นนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้เวียดนามมีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่น้อยกว่าชาติอื่นๆทำให้ฟุตบอลลีกของเวียดนามสามารถเดินหน้าต่อได้เร็วกว่าชาติอื่นๆเขาที่ยังไม่สามารถเริ่มการแข่งขันได้ทำให้ปาร์คฮังซอเฮดโค้ชใหญ่ของเวียดนามสามารถตระเวนดูฟอร์มผู้เล่นได้ในขณะที่โค้ชทีมชาติอื่นๆยังทำไม่ได้นั่นเอง หากเลื่อนฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วล่ะก็และสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นดีขึ้นเท่ากับประเทศอื่นๆมีโอกาสที่จะเดินหน้าเตรียมทีมได้เต็มที่เช่นเดียวกันกับที่เวียดนามทำอยู่นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวียดนามถึงอยากให้การแข่งขันในปีนี้เสร็จสิ้นเพราะความได้เปรียบเหนือชาติอื่นๆนั่นเอง เป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นะผมก็ดูแล้วเนี่ยผมว่างานนี้ทางเวียดนามนะผมก็มีความได้เปรียบอยู่เยอะนะฮะถ้าเกิดว่าแข่งในปีนี้ซึ่งทางที่ดูแล้วอีกหลายประเทศนั้นไม่สามารถร่วมการแข่งขันได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องยกเลิกไปตามระเบียบนั่นแหละฮะเปลี่ยนไปเป็นปีหน้าแทนดีกว่าครับเพราะว่ายังไงแล้วแต่นะทางเวียดนามก็แข่งได้ที่แค่ชาติเดียวแต่ชาติอื่นไม่สามารถที่จะไปแข่งที่เวียดนามได้เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปในปีหน้ากันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โก๋อุ้มธีราทรขอบคุณโค้ชให้โอกาสพร้อมชี้จุดที่ทีมต้องปรับปรุงแก้ไข โดยกันนี้เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสออกมาเผยหลังเกมที่ทีมสามารถบุกไปชนะเซนไดไปหนึ่งต่อศูนย์และเก็บสามแต้มได้สำเร็จ โดยงานนี้ธีราทรนะผมสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงให้กับมารินอสก่อนที่จะมีส่วนสำคัญในจังหวะเปิดบอลให้กับมาร์กอสจูเนียร์ยิงในช่วงท้ายเกมพามารินอสบุกชนะเวลกาตะเซนไดไปได้หนึ่งต่อศูนย์ โดยหลังเกมธีราทรได้เผยมาว่าเป็นเกมที่อัดอั้นเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามีโอกาสทั้งสองทีมแต่เราก็มีโอกาสมากมายเหมือนกันก็ต้องแก้ไขในจังหวะสุดท้ายเพราะเราขึ้นไปยังจบไม่ได้นะครับก็เป็นปัญหาของทีมของเราในปีนี้อีกทั้งทีมยังเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะทำให้โมเมนตัมของทีมมันหายไปนิดนึงผมไม่รู้ว่าได้แอสซิสต์หรือไม่รู้นะฮะแต่รู้แค่ว่าดีใจที่ทีมทำประตูได้และได้รับความไว้วางใจจากโค้ชอังเก้ที่ให้โอกาสลงสนามอีกทั้งยังดีใจมากที่ทีมเก็บสามแต้มได้ในช่วงที่ต้องยอมรับว่าทีมนั้นอยู่ในช่วงที่ผลงานไม่ค่อยดีนักซึ่งมันมีความสุขมากๆเลยนะที่ทีมได้สามแต้ม สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาชิวะเรโซในวันที่แปดสิงหาคมนี้ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะผมทาง Facebook แล้วก็ YouTube สยามสปอร์ตนะฮะสามารถติดตามรับชมกันได้ครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ชัปปุยยกนิ้วให้ชนาธิปยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะเล่นบุนเดสลีกาได้แบบสบายๆ โดยกันนี้ชาลีชัปปุยได้เผยมาว่าน่ายินดีนะลูกครึ่งทั่วโลกอยากจะเล่นทีมชาติไทยบอกชนาธิป one of the best สามารถเล่นบุนเดสลีกาได้แบบสบายๆเลย โดยการนี้ชาริล ชัปปุยส์มิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยสวิสนะฮะดีกรีทีมชาติไทยชุดแชมป์ซีเกมหนึ่งสมัยปี สองพันสิบสาม และก็แชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพสองสมัยปี สองพันสิบสี่ และก็ปี สองพันสิบหก ถึงประเด็นที่ปัจจุบันนี้เป็นนักเตะลูกครึ่งไทยจากหลากหลายทั่วทุกมุมโลกที่มีข่าวมาว่าอยากจะขอเล่นทีมชาติไทย ซึ่งเรื่องนี้ชาริล ชัปปุยเปิดเผยมาว่าก็ดีมากนะครับ เป็นข่าวที่เราแฮปปี้ ผมเป็นนักเตะลูกครึ่งคนแรกของไทยที่เล่นทีมชาติที่ชนะเลิศทั้งในซีเกมและก็ซูซูกิคัพก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ยินข่าวมาว่าจะมีลูกครึ่งติดทีมชาติไทยอีกเยอะแยะ พวกเขามีโอกาสที่จะเล่นได้มีหลายคนอีกด้วย โดยงานนี้ผู้สื่อข่าวสอบถามอีกว่าในมุมมองของชาริลนั้นคิดว่าจะมีนักเตะไทยที่เป็นลูกครึ่งเกิดโด่งดังได้อีกไหมในวงการฟุตบอลไทย ซึ่งนักเตะรายนี้ได้เผยมาว่าชัวร์ครับมีอย่างแน่นอน โดยเกี่ยวกับประเด็นของเจ้าเจชนาธิปสรงกระสินธ์ที่มีข่าวมาว่าอาจจะไปเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในอนาคต ชาริล ชัปปุยซึ่งเป็นเพื่อนร่วมอาชีพมองเรื่องนี้อย่างไร ข่าวแบบนั้นเป็นข่าวที่น่าแฮปปี้เป็นอย่างมากครับ กับข่าวแบบนั้นของเจ เพราะเจเป็นคนที่ทำงานอย่างหนัก ทำงานเยอะ แม้ว่าจะมีคนบอกว่าเขาตัวเล็กไปอะไรแบบนั้น แต่ถ้าคุณไปดูเขาในเจลีกญี่ปุ่น เขาคือ one of the best เลยนะ วันนี้นะผมเป็นว่างานนี้ชัปปุยยังบอกเลยว่าเจ้าเจของเรานะฮะ สามารถไปเล่นที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันได้เลย แม้ว่าตัวเขาเล็กก็ตาม แต่ว่าความสามารถนั้นเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เผยตราด เอฟ ซี มีงบใช้แค่ ยี่สิบ ล้านบาทตลอดทั้งซีซั่นนี้ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เข้ามาสร้างผลกระทบและก็ความเสียหายกับวงการฟุตบอลลีกไทยทั้งระบบนะฮะ โดยจากการที่ฟุตบอลลีกถูกเว้นวรรคตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม จนกระทั่งถึงตอนนี้บรรดาสโมสรสมาชิกต่างก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันทั้งหมด จากการที่ไม่ได้เงินสนับสนุนจากสปอนเซอร์ รวมถึงยังไม่ทราบว่าปีนี้จะได้เงินค่าลิขสิทธิ์ทีมละเท่าไหร่ หลังจากที่ True Vision เจ้าของลิขสิทธิ์นะฮะ ขอถอยทัพหลังวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ โดยล่าสุดในรายงานของช้างขาวเจ้ากอตราด เอฟ ซี แห่งศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ ที่เป็นอีกหนึ่งทีมที่เจอปัญหาเกี่ยวกับงบประมาณการทำทีมอย่างเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าล่าสุดจะได้รับการสนับสนุนจากผู้สนับสนุนเป็นอย่างดีจากทางผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้าง ทั้งนี้มีรายงานมาว่าบอร์ดบริหารตราด เอฟ ซี อาจเจอวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องเม็ดเงินการทำทีมตลอดช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ไปจนถึงจนจบฤดูกาลในช่วงเดือนพฤษภาคมปี หกสี่ ร่วม สิบ เดือนเศษ ซึ่งทีมตราด เอฟ ซี อาจมีงบประมาณในการใช้สอยไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งต้องใช้เฉลี่ยในช่วง สิบ เดือนที่จะทำการแข่งขันกันอีกต่างหากครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ตราด เอฟ ซี นะผมดูแล้วนะฮะ ก็เริ่มจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วนะฮะผม ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรกันดีครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ฮือฮาราชบุรีเปิดตัวดาวยิงช้างศึกชุดแชมป์ซีเกม โดยงานนี้ทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สร้างความฮือฮานะฮะ เมื่อเซ็นสัญญาและก็เปิดตัวกองหน้าคนใหม่ สิทธิโชคกันหนู ดาวยิงดีกรีทีมชาติไทย ชุดแชมป์ซีเกม สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง ดูความเคลื่อนไหวของทีมราชามังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทีมดังของศึกไทยลีกล่าสุดสร้างความฮือฮาเมื่อทำการเซ็นสัญญาและก็เปิดตัวกองหน้าคนใหม่สิทธิโชคกันหนูดาวยิงดีกรีทีมชาติไทยชุดแชมป์ซีเกม สองพันสิบเจ็ด นั่นเองโดยสิทธิโชคกันหนูคนในวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้ได้แยกทางกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะฮะต้นสังกัดเก่ามาสักระยะหนึ่งแล้วก่อนจะขอไปร่วมซ้อมกับทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เมื่อช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจนถูกจับสัญญาในท้ายที่สุดนั่นเอง สำหรับสิทธิโชคกันหนูคนนี้ถือเป็นกองหน้าที่ผ่านการค้าแข้งมาแล้วหลายทีมอาทิเช่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุรินทร์ซิตี้ไทยฮอนด้าทรูแบงคอกยูไนเต็ดแอร์ฟอร์สยูไนเต็ดเคยติดทีมชาติไทยตั้งแต่ชุด ยู สิบหก ปี ยู สิบเก้า ปี และ ยู ยี่สิบสาม ปี ได้แชมป์ซีเกม สองพันสิบเจ็ด ภายใต้การกุมทีมของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคระนะฮะ โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็เป็นที่ฮือฮานะผม ที่จะเป็นการเปิดตัวดาวยิงช้างศึกชุดแชมป์ซีเกมนั่นเอง ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไรครับ และนี่นะผมก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ